เอ่อวิธี uplod ตัว backup ไฟล์ใหม่นะครับ กดที่ P O S ทีหนึ่งนะครับปึ๊บแล้วก็ switch สวิตช์ซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่เอ่อกดขวาที่หนึ่งครับ ไปที่ System Admin แล้วมันจะขึ้นจริง ๆ มันจะขึ้นให้ใส่ password มานะครับ ใส่ ห้า สอง ศูนย์ แล้วก็กดโอเค พอกดโอเคแล้วจะมาหน้านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ uplod file นะครับ ไปที่ System Manager กด Import แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะ เป็นไฟล์ ยู เอส บี ก็เลือกไฟล์ที่ที่โหลดมาจากคอมพิวเตอร์นะครับอพอเสร็จแล้ว กลับไปที่เดิมครับเอ่อ System Admin ครั้งนี้ไปที่เอ่อไปที่อ่า back back ก่อนออก ไม่ต้องไปที่ System Admin แล้ว ไปที่ Para นี่นะครับ Parameter นะครับ กดปุ๊บ แล้วไปที่ go to นะครับ แล้วกดสามอ่าโทษทีครับ กดสามสี่หนึ่งห้าโอ้สามสี่หนึ่งห้านะครับ แล้วก็กดโอเคปึ๊บอ่า มันจะขึ้นมาบรรทัดนี้ ถ้ามันเป็นยี่สี่ให้บวกไปอีกหนึ่งเป็นยี่ห้านะครับสำหรับเครื่องลูกค้านะ เครื่องผมเป็นยี่สี่นะครับ ถ้าเครื่องลูกค้าเป็นยี่สามก็ใส่ยี่สี่ถ้าเป็นยี่สิบก็ใส่ยี่สิบเอ็ดนะครับ บวกไปหนึ่งเท่านี้ครับ เสร็จปุ๊บ ออกออกมาจากออกมาจากนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลอง run ไฟล์งานดู เท่านี้ครับ